ในเรื่องนี้เราจะมาเรียนบทที่ 3 ของเล่มเนื้อหาม.2 เล่ม 1 นะคะ เป็นม.2 พื้นฐานนะ มันคือบทที่ 3 เรื่องแผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิรูปวงกลมเราจะแบ่งคือบทนี้เป็นบทย่อยๆ แล้วก็จะมีหัวข้อย่อยแค่ 2 เรื่อง ก็คือเป็นการ อ่านแผนภูมิรูปวงกลม แล้วก็ เป็นการเขียนแผนภูมิรูปวงกลม ก็จะมาเริ่มที่การอ่านแผนภูมิรูปวงกลมกันเลย ส่วนใหญ่แผนภูมิรูปวงกลมนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีชื่อของแผนภูมิ ว่าแผนภูมินี้แสดงอะไร อย่างเช่นอันนี้เป็นแผนภูมิรูปวงกลมแสดงองค์ประกอบของดิน ก็คือเป็น ชื่อ แผนภูมิ ส่วน ในส่วนของแผนภูมิเนี่ย เราก็จะ มาเขียนเทียบกันว่า แต่ละอันเนี่ยมันมีอัตราส่วนเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าในวงกลมเนี้ยมันเป็น ส่วนของทั้งหมด อย่างเช่นอันเนี้ยเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ปะพอรวมกันทั้งหมดในวงกลมมันจะเป็น 100% ถูกปะ อย่างอากาศเนี่ยมี 25% สารละลายมี 25% อินทรีย์วัตถุมี 5% แล้วก็แร่ธาตุเนี่ยมี 45% แผนภูมิวงกลม แผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยมีประโยชน์ก็คือสามารถ เปรียบเทียบข้อมูลได้ เพราะว่าสมมติว่านักเรียนเขียน ว่าอันนี้ 25% 25% 5% 45% ก็ต้องไล่ดูใช่ไหมว่าส่วนไหนเนี่ยมันมีมากที่สุด แต่ถ้าเกิดเขียนเป็นแผนภูมิรูปวงกลม เราสามารถดูจากรูปแล้วก็มองได้เลยว่าเนี่ยแร่ธาตุเนี่ยมีมากสุด ส่วนอันที่น้อยที่สุดก็น่าจะเป็นอินทรีย์วัตถุ คือมันทำให้การมอง เปรียบเทียบเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สมมุติว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะกว่า มันก็จะทำให้มองได้ง่ายกว่านะ อันนี้ก็เป็นการเขียนแผนภูมิที่น้องๆน่าจะ ได้เห็นบ่อยๆนะ เคยเรียนตอนประถม น่าจะเป็นหลักสูตรป.4 อะที่เป็น องค์ประกอบของดินอะ เคยเห็นอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างโจทย์กัน ตัวอย่างโจทย์ข้อที่1นะคะ จงพิจารณาแผนภูมิรูปวงกลมต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามด้านล่าง แผนภูมิรูปวงกลมอันนี้ก็จะเป็นการแสดง ร้อยละโดยประมาณของปริมาณ ธาตุต่างๆในร่างกายของคน อันนี้ตัวนี้มันพิมพ์ไม่ชัด เดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่พร้อมกับอ่านไปด้วยนะ อย่างสีฟ้าๆอันนี้มันมี 4% ก็คืออันนี้เป็น ไฮโดรเจน ส่วน 10% ไม่ อันนี้ไฮโดรเจนมี 10% ส่วนอื่นๆเนี่ยมี 4% อื่นๆ แล้วก็ 3% อันนี้คือไนโตรเจน 18% อันนี้คือคาร์บอน แล้วก็ออกซิเจนนี่คือ 65% พอได้อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูคำถามกัน คำถามข้อแรกเขาถามว่า ในร่างกายของคนเนี่ยมีธาตุอะไรมากที่สุด ประมาณร้อยละเท่าใดของธาตุทั้งหมด ถ้า ดูแล้วก็จะเห็นได้เลยว่า ในส่วนของอันนี้เนี่ย มีมากที่สุดใช่ปะ อันนี้ก็คือออกซิเจนซึ่งมีทั้งหมด 65% ก็ตอบเลย ออกซิเจน คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็คือ 65% ของทั้งหมดก็คือมี 100% นั่นเอง ในร่างกายของคนมีธาตุอะไรน้อยที่สุดประมาณร้อยละเท่าใดของธาตุทั้งหมด ดูจากแผนภูมิก็จะเห็นว่า ไม่อื่นๆก็ไนโตรเจนที่น้อยที่สุดใช่ปะในส่วนของไนโตรเจนอันนี้มันมี 3% แต่อื่นๆมันมี 4% แสดงว่า ธาตุที่น้อยที่สุดก็คือธาตุไนโตรเจนนั่นเอง ซึ่งมี 3% ของธาตุทั้งหมด ข้อที่ 3 ในร่างกายของคนมีธาตุออกซิเจนมากกว่าธาตุคาร์บอนประมาณร้อยละเท่าใดของทั้งหมด ออกซิเจนมี 65% ถูกปะอันนี้ธาตุออกซิเจน ส่วนธาตุคาร์บอนมี 18% แสดงว่ามันมีมากกว่า ก็คือเอาไปลบกัน 65 ลบ 18 ก็ได้ประมาณ 47% ก็ตอบ ออกซิเจน มี มากกว่า คาร์บอน ประมาณ 47% ของธาตุทั้งหมด ข้อที่ 4 ถามว่าในร่างกายของคนมีธาตุ คาร์บอนเป็นกี่เท่าของไนโตรเจนโดยประมาณ เราก็ไปดูว่ามีคาร์บอนกี่เปอร์เซ็นต์ มีคาร์บอนอยู่ 18% มีไนโตรเจนอยู่ ไนโตรเจนคืออันนี้คือ 3% มากกว่ากี่เท่า กี่เท่าก็คือการเอาไปหารถูกปะ เอา 18 หารด้วย 3 ก็ จะเท่ากับ 6 ก็ได้ว่าคาร์บอน มีมากกว่า อยู่ มีมากกว่าไนโตรเจน อยู่ 6 เท่านั่นเอง เท่านะเขาถามว่ากี่เท่า ไม่ได้ถามว่ามากกว่าเท่าไหร่ มีมากกว่าไนโตรเจนอยู่ 6 เท่า ข้อที่ 5 ถามว่า ในร่างกายของคนมีออกซิเจน ไนโตรเจน และอื่นๆ รวมกันเป็นกี่เท่าของคาร์บอนโดยประมาณ แล้วก็มาดู ออกซิเจน มีอยู่ 65% ส่วนไนโตรเจน มีอยู่ 3% และอื่นๆมี 4% พอรวมกันก็คือเอามาบวกกันบวกกัน ก็จะได้ 72% คิดเป็นกี่เท่าของคาร์บอน คาร์บอนมีอยู่ 18% ถูกปะ คิดเป็นกี่เท่าก็ต้องเอาไปหาร ก็เอา 72% หาร 18% ก็จะคิดแล้วได้ประมาณ 4 เท่า ถูกปะ ก็ต่อไป ออกซิเจน บวกไนโตรเจน บวกอื่นๆ ก็มี มากกว่า อยู่ 4 เท่า ของคาร์บอน นั่นเอง ก็แผนภูมิรูปที่ 1 ก็จบไปนะ ไม่ยาก แค่เราเปรียบเทียบเป็นอ่านเป็นก็จบแล้ว ส่วนข้อที่ 2 ก็เหมือนเดิม เป็นแผนภูมิรูปวงกลม เดี๋ยวตัวหนังสือมันเล็กหน่อย เดี๋ยวจะเขียนให้ดู 77% วงใหญ่อันนี้ 77% นะ เป็นสินค้าอาหาร ส่วน 3% สีม่วงอันนี้คือ 3% เป็นสินค้าอื่นๆ 3% สีเขียวอันนี้ก็เป็น สินค้าเกษตร ส่วน 3% สีแดง อันนี้เป็นสินค้าแร่และเชื้อเพลิง สินค้าเขียนผิด แร่ และเชื้อเพลิง แล้วก็ อันนี้ เดี๋ยว 77% อันนี้เป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะ พอดีเขียนผิด ส่วน 14% อันนี้เป็นสินค้าอาหาร 77% สินค้าอุตสาหกรรม 3% สินค้าอื่นๆ 3% สินค้าเกษตร 3% สินค้าแร่และเชื้อเพลิง และ 14% เป็นสินค้าอาหาร โจทย์ข้อที่ 1 อ๋อ อันนี้ลืมบอก อันนี้เป็นแผนภูมิแสดงร้อยละโดยประมาณของมูลค่าสินค้าส่งออกของไทย ก็คือ มันมีทั้งหมดประมาณ 5 อย่างปะ1 2 3 4 5 5 อย่าง คำถามข้อแรกถามว่า ประเทศไทยส่งออกสินค้าประเทศใดที่มีมูลค่ามากที่สุด ก็จากการดูแผนภูมิก็จะเห็นเลยว่า 77% เนี่ยมากที่สุดก็คือเป็นสินค้าประเภทอุตสาหกรรม ตอบเลยสินค้า อุตสาหกรรม ประเทศไทยส่งออกสินค้าประเภทใดบ้างที่มีมูลค่าใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันก็คือ 3 ตัวนี้ใช่ปะที่มี 3% เหมือนกัน ก็ได้แก่สินค้าแร่และเชื้อเพลิง สินค้าเกษตร แล้วก็สินค้าอื่นๆ ใกล้เคียงกันก็คือใกล้เคียงประมาณ 3% นะ ในส่วนของข้อที่ 3 ถามว่า ประเทศไทยส่งออกสินค้าอาหารมีมูลค่าประมาณกี่เท่า มีมูลค่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าส่งออกสินค้าทั้งหมด ส่งออกสินค้าประเภทอาหาร ส่งออกสินค้าอาหารคือ 14% ใช่ปะ ก็อันนี้ก็ดูออกแล้วว่าเป็น 14% สินค้าทั้งหมดก็คือมี 100% นั่นเอง ก็คือ 14% ของ มูลค่า ส่งออกสินค้าทั้งหมด ประเทศไทยส่งออกสินค้าแร่เชื้อเพลิง สินค้าเกษตร และสินค้าอื่นๆรวมกัน ประมาณร้อยละเท่าใดของสินค้าอุตสาหกรรมและสินค้าอาหารรวมกัน มีสินค้าแร่ และเชื้อเพลิง สินค้าเกษตร แล้วก็สินค้าอื่นๆ สินค้าแร่และเชื้อเพลิงก็มี 3% ถูกปะ สินค้าเกษตรก็มี 3% เช่นกัน สินค้าอื่นๆก็คือ 3% ซึ่งพอเราเอามารวมกันก็คือ3บวก3บวก3ก็จะเป็น 9% เป็นกี่เท่า เป็นร้อยละเท่าใด ของสินค้าอุตสาหกรรมและสินค้าอาหารรวมกัน อุตสาหกรรมคือ 77% แล้วก็สินค้าอาหารก็คือ 14% อันนี้รวมกันก็จะได้ประมาณ 91% ใช่ไหม เขาถามว่าเป็นร้อยละเท่าใดของสินค้าอุตสาหกรรมและสินค้าอาหารรวมกัน คือให้เปรียบเทียบส่วนทั้งหมดเป็นสินค้าอุตสาหกรรมและอาหารรวมกัน ก็คือเป็น 9 ใน 91 ถูกปะ ข้างบนเรารวมกันได้ 9 ข้างล่างเรารวมกันได้ 91 เขาให้คิดเป็นร้อยละเท่าใดก็คือ ถ้ามีสินค้าอุตสาหกรรมและอาหาร 91 เราจะมีสินค้าและเชื้อเพลิงกับแร่ สินค้าเกษตรและสินค้าอื่นๆ 9% แต่ถ้าเราคิดเป็นร้อยละก็คือเทียบกับ100เราก็จะได้เป็น 9 ส่วน 91 คูณ 100อันนี้คือพี่จะตั้งเป็น 9 ส่วน 91 คูณ 100 คิดแล้วก็จะประมาณ ลองคิดเลขดู ประมาณ 9.89% นะ ก็ต่อไปเลย 9.89% ส่วนข้อ 5 ถามว่าประเทศไทยส่งออกสินค้าคิดเป็นมูลค่า 68,562 ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วจะส่งออกสินค้าอาหารเป็นมูลค่าเท่าใด และส่งออกสินค้าอาหารน้อยกว่าสินค้าอุตสาหกรรมคิดเป็นมูลค่าเท่าใด เขาบอกว่าส่งออกสินค้าทั้งหมดเนี่ยเป็นมูลค่า 68,562 ล้านเหรียญสหรัฐ แสดงว่าทั้งหมดก็คือ 100% เราคิดเป็น 68,562 ล้านเหรียญสหรัฐ จะมาดูที่สินค้าอาหารก็คือ 14% ใช่ปะ เราก็เอา 14 ไปเทียบด้วยกัน ก็คือถ้าทั้งหมดมี 100 เราจะส่งออกสินค้าอาหารเป็น 14 ถ้าทั้งหมดมี 68,562 เราก็จะส่งออกทั้งหมด 14 ส่วน 100 คูณ 68,562 ก็จะเท่ากับ ลองคิดเลขออกมาดู ก็จะได้ประมาณ 9,598.68 ล้านเหรียญสหรัฐ หน่วยมันคือล้านเหรียญสหรัฐ เราก็ใช้หน่วยเดิม ก็คือล้านเหรียญสหรัฐ ก็ตอบคำถามข้อแรกได้แล้วว่าส่งออกสินค้าเป็นมูลค่า 9,598.68 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่งออกสินค้าอาหารน้อยกว่าสินค้าอุตสาหกรรม สินค้าอาหารเราส่งออก 14% ใช่ปะ สินค้าอุตสาหกรรมเราส่งออก 77% น้อยกว่าเท่าไหร่ เราก็คิด 77% ลบ 14% ก็จะได้ประมาณ 63% ก็คือน้อยกว่าอยู่ 63% คิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ ก็เทียบกับ 68,562 แบบข้อแรก ก็คือเอา 63 ส่วน 100 อันนี้จะไม่ตั้งเปรียบเทียบแบบนี้ให้ดูแล้วนะ น่าจะชินแล้วแหละ 63 ส่วน 100 คูณ 68,562 ล้านเหรียญ ก็ลองคิดเลขดู ก็จะได้ประมาณ 43,194.06 ล้านเหรียญสหรัฐ มาจากสินค้าอาหารเนี่ยน้อยกว่าสินค้าอุตสาหกรรมอยู่ 63% ซึ่ง 63% ของ 68,562 ล้านเหรียญ มันคือ 43,194.06 ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเอง บทนี้ก็ไม่ยากนะ ก็อาจจะใช้เรื่องพวกอัตราส่วนร้อยละมาคิดเทียบพวกมูลค่าจริงเสริมแค่นั้น เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเขียนแผนภูมิรูปวงกลมกันนะ
เจ๊เจ๊มาดูคลิปความรู้กันเถอะ
ไม่เอาอ่ะ
วิธีการชวนเพื่อนมาดูคลิปความรู้
เฮ้ย โอเคดูก็ได้
อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูคลิปความรู้กันนะคะ